งินกระดูกทอง
เบิ่งเลขน้ำเพิ่นบอกเลขที่บอกเลข
ถูกสามตัวตรงตรงๆงวดนี้
เงินกระดูกทอง
เบิ่งเลขน้ำเพิ่นบอกเลขที่บอกเลข
ถูกสามตัวตรงตรงๆงวดนี้
นะ งวดนี้
สามสี่สอง
เลขกระดูก
ดูในในขอดูหน่อยว่าได้เลขอะไรนี่นะ
กระดูกเลย ยโตบูเจียหรือตะเค
ไม่จ้ะเขาได้แต่เลขนี้กับเลขนี้
ตังจริงเลยมัน
อันนี้เลขอะไร ยายดังๆหน่อยสิ
แปดสี่
เอาใหม่สิ
แปดสี่
โอ้โหขอบคุณคุณยายมากแปดสี่นะที่ครับก็ตรงเนี้ยนะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดูนะครับพาท่านผู้ชมมาดูตอนกลางวันนะครับเมื่อคืนนะครับก็ที่อาจารย์ทำพิธีที่นี่จุดนี้นะครับบางทีเมื่อคืนอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับให้เห็นชัดๆกันว่าที่นี่นะครับว่าเห็นเป็น ไห โบราณเป็นไหลักษณะยังไงแล้วเห็นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูกันแล้วก็พวกเขาทำอะไรกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับมาถึงบรรยากาศช่วงที่ กำลังดูกันนะครับที่ตรงจุดนี้นะครับว่าเป็นไหนะครับที่เห็นเป็นไหโบราณนะครับที่เก็บที่ขุดได้อยู่ข้างๆนะครับอยู่ข้างๆที่ข้างหลังนะครับตรงจุดที่ข้างหลังนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับชาวบ้านที่นี่นะครับว่าเขาได้ตัวเลขอะไรกันบ้างนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
จ้า จ้า ไหนกี่คนจะเต้นจ้า
นี่คือโมอทูบรับอทูบ
จ้า นี่ไอ้ทูอยู่ฮานอยจ้า
อ๋ออยู่ฮานอย เห็นจุดทูบเอาฮานอยด้วย
ฮานอยวันนี้จ้ะ ไหนกี่คนเยาวต่อเต้นมีกี่คน จืนจืนมือ
นี่ก็เป็นไห แล้วเมื่อคืน หมอเขาได้เลขอะไรนะยาย
สามสี่สอง
สามสี่สอง
กับห้าหนึ่งล่าง
กับห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งล่าง เมื่อคืนนะ นะ แหมยังจำได้เมื่อคืนอยู่ในงานไหมเมื่อคืนอยู่ในงาน โอ้คุณยายแสดงว่าอยู่ในงานนะครับ แล้วคุณยายซื้อลอตเตอรี่ยัง
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว ซื้อ
ซื้อแล้ว
ได้กี่ใบ
สามใบ
สามใบแล้วยายซื้อเลขอะไรเลขเลขครูหรือว่าเลขตัวเอง
บอเลขก่อนยายซื้อมาก่อนแล้วสี่สี่สองแปด
ยายซื้อสี่สองแปด ได้มาจากไหนสี่สองแปด
ยายซื้อตามเลขที่บ้านยายเลย
ฮะ
ยายซื้อตามเลขที่บ้านยาย
ตามที่เลขเลขที่บ้าน อืม
นี่ก็กระดูกค่ะ
ไหนดูกระดูกซิดูง่ายๆดูใกล้ๆโอ้ดูทางนู้นแหละ
เออ พอสบายดีบ่
เนี่ย เนี่ยกระดูก แต่อันนี้กระดูกที่ว่าเป็นกระดูก
อ๋อนี่ก็กระดูก
อยู่สกลบ่
น้อย ถ้า
โอ้
อ๋อโน่นก็
มองดีๆไม่ใช่
ไปงานศพ
กระดูก
ดิน
อันนี้กระดูกเงินกระดูกทองค่ะ
งานศพนี่มา
กระดูกเงินกระดูกทอง
เบิ่งเลขน้ำเพิ่นบอกเลขที่บอกเลข
ถูกสามตัวตรงตรงงวดนี้
นะ งวดนี้
สามสี่สอง
เลขกระดูก
ห้าหนึ่ง
สามสี่สองห้าหนึ่ง
อืม เออ เออเลขนี้ที่บอกนะที่บอกนะที่บอกให้ซื้อนะ
เออแน่นอนเลยเนาะ แล้วเขาขุดเจอเยอะไหมตรงเนี้ย
หนึ่งหาแม่นบ่หนึ่งหา
เจอแค่นี้แหละ
แล้วมีมีมีเขาบอกว่าฝั่งนู้นด้วยบ่ใหญ่
เออห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหาแล้วก็
จ้ะฝั่งนู้นด้วย
หยังอีกสาม
ฝั่งนู้น ไกลไหม
นี่เขายังไม่ขึ้น
สามสี่สอง
ยายไม่ได้เดินไปดูเลย
สามสี่สอง
อ๋อ
ยังยังไม่ได้เดินไปดูมัวแต่อยู่ทางนี้
เออนี่สามสี่สอง
มัวแต่อยู่ทางนี้
นี่ตัว ตัวนี้ขึ้นก่อน
นี่มาเบิ้งน้ำเพิ่นที่สองเลยบอก
ตัวนี้ขึ้นก่อนขึ้นมาก่อนเพื่อนเลย
พี่บอกน้องไป เพิ่นเผาเมื่อใด
ขึ้นขึ้นมาตอนแรกก็แค่นี้เห็นเขาว่านะ
โอ้คันบ่กลางมัน
ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
คันบ่กลางพรรษาคันบ่กลางพรรษา
แล้วก็ น้ำมันเซาะไปอีกตอนฝนตกนี้ก็
ว่าจะไป <laughs> มันกลางพรรษาก็เลยกี่กลาง
อยู่เจาะคอเลยทีนี้
อืมนี่เห็นอันนี้ก่อนนะ
เออ
จ้าเห็นไอ้นั่นก่อน
อันนี้เห็นก่อนเขาก็
เออนั่นละ
จ้า
เอามาปักธูปเลยนะ
จำได้แล้วเนาะเลข
ตัวนี้ตัวนี้ก็ขึ้นมาสวยนะพอดีเขาเคลียร์ดินลูบไปลูบมาก็เลย
เตกว่า
แตกจ้ะ
อืมอันนี้ก็ขึ้นมา
นี่แหละ แตกจากขึ้นมาสวยเหมือนกัน
อืม
ไปไหนพี่ครับ
ก็เป็นไหนะครับเป็นไห
ไห
และ
ไหโบราณ
เป็นไหโบราณ
ให้โบราณให้โบราณ
มีครูมีหมอทรงมาเข้าทรงแล้วเนาะเมื่อคืนแต่มีครูมาดูว่าเป็นไหอะไรยังไงไหมยังไม่มีเลย
มีเยอะ
นะ
มีเยอะ
เขาบอกว่ามีอยู่เยอะแถวนี้มีเยอะ เป็นเป็นบ้านโบราณเมืองโบราณนะ
เมืองโบราณใช่
อืมเนาะเพราะว่ามันปิดติดอยู่กับ อ่างเก็บน้ำห้วยลำโพก อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำนะครับ
เก็บเก็บตก ตัวนี้เป็นเลขสามและเลขสี่
เอาไปเฮ้เลขสี่งวดเนี่ย
สี่หกว่ะ
สี่สี่
เอ๊ะเดี๋ยวนี้แตก
เอาก็เห็นสี่ตัวเดียวก็สี่สี่เลย
แปดหมดเลย
สี่หกครับหกตกครับ หกสี่สี่หก ยี่ก็เหาะกินไปเลยเดี๋ยวจบไม่ใช่นะครับ
อย่ามืออาจจะเราเหมือนดิฉันนะ
เอาแต่เรา
แต่กี่โยลองมุมซะมันกี่เราต้องเราไอ้
หา ฮานอย
ฮานอยจ้ะก็ต้องเลือกทางก่อน
แล้วสมัยขึ้นเมื่อวานนะขึ้นเมื่อวาน
เอาขึ้นเมื่อวานนี้เขามาจุดธูปนะเขาได้
ได้
ศูนย์ห้ากับห้าเก้า
โอ้เมื่อวานนะ
หวยฮานอยจ้ะ
วันนี้เขาจุดได้อะไรนี่เขาจุดได้อะไร
เขาจุดกันเต็ม นู้นนู้นเขาจุดเพราะว่าหกสี่สี่หก
หกสี่สี่หก
นั่นแหละจ้ะที่มันตกอ่ะ
ได้หกสี่สี่หก
ก็นู่นกระทูบ
อันนี้
จ้ะ
อืม
ก็เมงยาวคือมาส่ง
หมส้มซื้อฮานอย
ฮานอยตี จ้ะ
เอา
ดินเซลกี้ก็เรา
เดี๋ยวไปแอบดูเขาหน่อยเขาซื้ออะไร แอบดูเขานนซื้อในในขอดูหน่อยว่าได้เลขอะไรนี่นะ
อียโตบูเจียหรือตะเค
ไม่แต่เขาก็ได้แต่เลขนี้กับเลขนี้
อันนี้เลขอะไร
เลขเลขเขาให้มาเมื่อคืน
ครุตะไลนำตะไลนะ
ฮะ
เลขเขาให้มาเมื่อคืนสามสี่สองกับห้าหนึ่งเขาให้มาเมื่อคืนค่ะ
นี่ เลข อ๋อให้มาเมื่อคืนสามสี่สอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ห้าหนึ่ง
เลขเมื่อคืนห้าหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อันนี้อะไร
ที่เหลือเขาก็ตัดเล่นกัน
เนี่ยแปดสามสามมาอย่างไร
น่าจะเลขรถหรือเลขอะไรเขาไม่รู้
เลขรถหรือเลขอะไรไม่รู้
จ้ะ
อืมแต่เราก็จดไว้
แต่พวกนี้คือใช่
ซื้อเยอะไหม นิดหน่อย
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ซับ
ไหนเมื่อวานเห็นบอกว่าถูกใครถูกถูกฮานอยด้วยป่ะ
แล้วแต่ซับ ฮานอยฮานอยศูนย์ห้าจ้ะศูนย์ห้า
อะไรถูกอยู่
อืมอันนี้คือเรากำลังขุดหากันตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องกลับคือ
จ้ะ
ใช่ค่ะขุดหาอันนี้เหลืออีกเขาบอกเหลืออีก
ขุดหา
อาจารย์บอกว่า
สองไหเหลือ
มีอยู่สามไห
อ่า
ทีนี้ก็คุณเห็นแล้วไหหนึ่ง
เห็นแล้วหนึ่งไห
จ้ะ
เหลืออีกสองไห
ยังอีกสอง
เลขสอง
แต่ตอนนี้คนขุดร้อน
ตอนนี้กำลัง
พักร้อน
พัก
กระเดา
รับประทานอาหารแดดก่อน
อ๋อ
คนขุดร้อนแต่คนขุดจะเป็นลมก่อน
ปล่อยให้แดดพักผ่อนก่อน
อ่า
เออ
ก็ตัวเลขก็ยังไม่มีมีมีใครจะมาส่งมีอะไรจะมาอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ก็มีแต่เมื่อคืนน่ะ
มีแต่เมื่อคืนค่ะ
มีแต่เมื่อคืนคืนนี้มีไหม
จ้ะ
ยายไม่รู้เลยค่ะ
คืนนี้ไม่มีหรอกจ้ะ
ไม่มีเนาะ แล้วก็เรื่องราวที่นี่พอรู้เรื่องราวไหมว่าเป็นยังไงที่ที่หายที่นี่พอมีครูทักมาบ้างไง
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะ
อืมยังไม่มีครูทักมาเนาะ
ไม่มีจ้ะ
ว่าเรื่องราวของไหเนี่ยมันเป็นยังไงประวัติเป็นยังไง
ไม่มีจ้ะ
อืมเนาะ นะครับ
ก็เห็นก็พากัน บอกพี่บอกน้องมาดูก็พากันขุดดูอ่ะ
อืม แล้วจากตรงเนี้ยไปอีกจุดหนึ่งที่เขาเจอเนี่ยเจอพร้อมกันไหม
เจอพร้อมกันวันเดียวกัน
เจอเจอพร้อมกันวันเดียวกัน
จ้ะ
คือวันที่
วันเดียวกัน ยี่สิบเก้า
วันที่ยี่สิบเก้า
จ้ะ
วันที่ยี่สิบเก้าเวลาประมาณสัก
บ่าย
บ่าย
บ่ายสองบ่ายสาม
บ่ายสองบ่ายสามไอ้ทางโน้นก็เห็นเหมือนกันเหรอ
เออนั่นแหละประมาณนั้น จ้ะเห็นเหมือนกัน
เห็นเวลาใกล้เคียงกัน
ทางโน้นก็เห็นก่อน
ทางโน้นเห็นก่อน
จ้ะ
ทางโน้นเห็นก่อนเราเห็นทีหลัง
เห็นทีหลัง
อ๋อทางโน้นเห็นก่อนสภาพดีไหมพี่
แต่ทางโน้นไม่ได้เอาขึ้น
จ้ะ
ทางโน้นทำไมเขาถึงไม่ยังไม่เอาขึ้นครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้คนละฟัง
อ๋อคนละหมู่บ้าน
<laughs> มัวแต่ มัวแต่เห็นทางนี้ก็อยู่แต่ทางนี้ยังไม่ได้ไป
อ๋อทางโน้นอีกหมู่บ้านหนึ่งเหรอ
ทางนั้นทางนู้นฝั่งนู้นเขาเรียกบ้านตาพรม
ทางโน้นจะเป็นของบ้านตะพรม
บ้านตะพรม
จ้ะ
บ้านเราเป็นบ้าน
บ้านยาง
บ้านยาง
จ้ะ
คนละหมู่บ้านบ้านนั้นเขาคงรอคมศิลป์หรือเปล่า
ก็ไม่รู้
เนาะ
ไม่รู้เขารออะไรหรอก
อาจจะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับถึงด้านที่โน่นเนาะ
จ้ะ
ด้านตัวเลขที่นี่เรา
ไกลไหมครับ
ไม่ไกลหรอก
ก็ได้แล้ว
ไม่ไกล
นี่
นะครับ
เนี่ย
ขับรถไปตรงเลยโค้งนี้ไป
มันก็เหมือน มันก็สี่แยกเหมือนกันตรงนี้แหละ
อืม
เออมันก็ใน
อืม
โอ้ตรงสีตรงตรงมุม
ท่อลอดแบบนี้แหละ
ใช่แต่ว่าฝั่งนู้น
ตรงมุมสี่แยกนั่นพอดี
ฝั่งนู้นมันจะชันกว่าค่ะ
ตรงมุมสี่แยกพอดีเลยอ๋อครับ
มันมันทางนี้มันอยู่ฝั่งนี้ทางนู้นอยู่ฝั่งนู้น
อ่ามันอยู่ฝั่งนู้น
อ๋ออยู่คนละฝั่งอยู่คนละคนคนละฝั่งแม่น้ำกัน
อยู่คนละฝั่ง จ้ะแต่มันก็
สมมติว่า
แต่อยู่
อยู่ อยู่
อยู่ที่เดียวกัน
ทางเกิดเหมือนกัน
อ๋ออยู่ข้างเกิดเหมือนกัน
ทางเกิด
อย่าอยู่ทางเกิดเหมือนกัน
เวลา วันที่ยี่สิบเก้านะครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเก้าผมเคยไปเจอแล้วนะครับผมพูดวันที่ยี่สิบเก้าหลายรอบนะครับว่าใครก็ลอง
จ้ะ จ้ะ
เก้าสองสิบแปด
เผื่อว่าจะอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าของวันนะครับเจอหายสอง สองจุดสองที่ที่นี่เจอที่กี่ใบนะ น่าจะประมาณ
แต่
ห้า
วิเคราะห์
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานเจอหนึ่งสองสามสี่
อ่าเมื่อวานเมื่อวานได้สาม สี่
น่าจะเป็นสี่เนาะ
จ้ะ
เมื่อวานน่าจะเป็นสี่
เมื่อวานเจอสี่
นี่นะครับ
สี่ใบจ้ะ
สี่ห้าไหมคะแม่
ห้าป่ะ
ก็นั่นหนึ่งสองอันนั้นอันเดียวกันสามอันนู้นสี่ห้าห้าใบ
ห้าใบป่ะ
ใช่ห้า
อืมตรงนี้ห้าใบอาจจะเป็น
แล้วเขานับได้ไงว่าเป็นห้าใบ
สองเก้าห้า
ก็อันใหญ่นู้นสองอันนั้นอันเดียวกันที่มันแตก
จ้ะ ก็เห็นเห็นมันอยู่
อยู่ด้วยกัน
เรียงกันน่ะ
อ๋ออยู่เรียงกัน
อืม
จ้ะเห็นมันเรียงกันอยู่
อันน้อย อันน้อยสองอันนั้นก็คนละอันแล้ว
แล้วตรงนี้ไม่ใช่เขา
ครับ
ตอนที่เขาขุดนี่ก็
เขาไม่ได้ขุดจ้ะ
เขาไม่ได้ขุดหรอก
จ้ะ
น้ำมันเซาะไงน้ำมันโซะไปเองเดิน
ตรงนี้เขาไม่ได้ขุด แต่ก่อนสัญจรเดินไปออกไปข้างนอกไป
อ๋อก็เลยถม
ไรไปนาไป ชนประทาน
มานี่ตาสอนนะ
ก็เลยก็ ไอ้นี่เขาไว้
ขอ
อืม
ขอทางเขา
ทาง
ประชาคม
ไว้
อ๋อ
ทางที่ทำมาหากินยังไง
ประชาคมก่อนจ้ะ
อ๋อ
ประชาคมขอเขา
ทางออกไปทำมาหากิน
ก็เลย
อืม
จับปลาจับปูจับปลากัน
ได้
เอาก็คือไม่ได้ใส่ท่อใส่อะไร
ใส่นี่
ใช่ค่ะ ท่ออยู่ทางนู้น
ใส่
นี่นี่ท่อ
อยู่ตรงกลาง
สองท่อเนี่ย
นี่ท่ออยู่ข้างล่าง
ตอนนี้เขาก็ มีขุดหาไปเรื่อยๆ
จ้ะ
ก็รู้สึกว่าเจอยังเจอเศษไปเรื่อยๆอยู่นะ
เศษ
เศษไปเรื่อยๆ
อืมเศษ
เออ
เศษน้อยๆ
ไปเรื่อยๆเศษน้อยๆเนาะ
เศษน้อยเศษใหญ่มาหมด
แต่เราอยากได้ อันแบบใหญ่ๆสวยๆเห็นเขาบอกว่ามีอะไรนะเป็นสมบัติหรือว่าเป็น
ก็ว่า
สมบัติ
อะไรเป็นของมีค่า
มีอะไรจ้ะของมี
ของมีค่า
เป็นของมีค่าเนาะไม่รู้ว่าเป็นเป็นอะไรเนาะ
ค่าอยู่ ไม่รู้
ยังไม่รู้ยัง
ยังไม่เจอเลย
เออยังไม่เจอ
ไม่เจอเลยค่ะ
เจอแล้วหายหนึ่งยังไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วเรารอดูว่าถ้าเราถูก งวดเนี้ยถ้ามันออกมาปังๆมันถูกนี่ต้องมีรายได้ที่มาช่วยกันขุดแน่นอนต้องไปต้องมีการนำอาจารย์มาหาดูอีกแน่นอนใช่ไหม
จ้ะ
เพราะว่ามันไม่แน่ว่า
ทำที่อยู่ให้ท่าน
ว่ามันจะมีอยู่ตรงไหนเห็นอาจารย์เขาทักว่ามีอยู่ใช่ไหม
จ้ะ บอกว่าอยู่แถวนี้แหละ
อืม อยู่แถวเนี้ยแต่บางทีเราหาไม่เจอเนาะ
อาจารย์อาจารย์จาก
แถวแถวห้วยทับทัน
อาจารย์โมปีไหน
อยู่แถวแถวห้วยทับทัน
อืม
อ่ะ
เขาบอกนะ
ตัวเล็กๆนี่ครับ
ตัวนี้กับตัวนี้
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มันน่าจะเป็น
เขาว่าเป็นลูกกลอนอะไรยาอะไรเขา
ลูกกรอนยาสมุนไพรโบราณมั้ง
ลูกกลอน
อยู่ในไหนี่อันแรก
อยู่ในไห
อยู่ในแปากไห
เมื่อ
อยู่
นั่นแหละ
เมื่อ
ในภาคไหเนี่ย
อยู่ในปากไหนี้
เมื่อคืนได้พูดแล้วเนาะเรื่องเรื่องลูกกลอนเนี่ยนะครับถึงเรื่องลูกเม็ดตัวเนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นยาของโบราณเป็นลูกกลอนตัวยาของโบราณหรือเปล่า
จ้า จ้าว่างั้นเดี๋ยวพวกป่าเนาะ
อาจจะเป็น เป็นตัวยาอยู่ในไหนั้นแต่ในไหนั้นเรายังไม่ได้
ท่านผู้ชมนะครับนี่ก็ดู
นู่นนู่น
ชำระล้างดูนะครับว่าจะมี อะไรอยู่ข้างในนั้นนะครับแต่ว่าที่เห็นก็คืออยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนเป็นเป็นเป็นเม็ดกลมๆเป็นเหมือนลูกกลอนนะครับตรงจุดนี้นะครับเป็นเหมือนลูกกลอนเป็นเหมือน
ไม่ใช่ลูกกลอนประตูเนาะ
ยา ยาไงเป็นเป็นยายายาโบราณสมัยยาสมัยโบราณอ่ะเป็นยาสมุนไพรไงพี่
เป็นยาสมัยก่อนสมัยโบราณ
บอกเอา
เออแต่ไม่รู้ว่าเป็นยาหรือเป็นลูกหนังกระติกเขาว่า <laughs> เกือบใส่ยืดเฉยๆอืม
สมัย แต่เวียมันทงวนแต่เวียมันทงวน
ยาเวียมันสมุนเวสราหรอก็ยัง
จ้าเวียมันทงวน
ยังยังทนำยังดะทนำ
อย่างธนำรูปกลอนยิ่งสมัยไปเดิมมันชอบเพลินเอาปันรูปกลอนนะบมเยโตโน
เออเหมือนเหมือนยาครับ อืม
แต่เราก็ไม่อาจคาดคิดได้ว่าเป็นอะไรแต่เราก็ก็สันนิษฐานอย่างนั้นเอาเนาะ
อืม ครับ ก็เป็น เมื่อคืนนะครับที่ถ่ายทอดให้ท่านดูเนาะตอนนี้ก็ได้มากลางวันที่มาถ่ายทอดให้กับท่านดูอีกหนึ่งครั้งนะครับอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อคืนอาจจะภาพไม่ชัดนะครับตอนนี้ตอนกลางวันก็มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับกับบทภาพที่
แล้วแต่แม่เต้
นำให้ชมนะครับอ่านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
เอาสวัสดีแม่แม่
จะพาท่านผู้ชมไป ดูไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งจุดแล้วกันนะครับนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศครับเป็นอีกหนึ่งตอนนี้ก็ ยัง จะขุดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับจะขุดหาไปไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังบอกว่ายัง มีอาจารย์ทักไว้ว่ามีนะครับยังมีอยู่อีกนะครับวันนี้นะครับผมนะครับได้มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ชมเนาะในช่วงกลางวันนะครับอาจจะ เมื่อคืนนะครับถึงตัวเลขของเมื่อคืนของร่างทรงก็ได้ลงให้กับท่านดูไปแล้วนะครับนะครับวันนี้นะครับผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับถึงด้านตัวเลขที่นี่ก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูนะครับว่าท่านชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับไปเดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูอีกไหหนึ่งอยู่ที่ข้างบนคือเขาจะเห็นอยู่สองจุดคือจุดที่นี่และอีกจุด ห่างจากนี้ไปประมาณสัก เกือบครึ่งกิโลนะครับน่าจะเป็นไปได้เนาะก็เป็นโซนเดียวกันจะเป็นแยกเดียวกันเดี๋ยวจะไปดูลักษณะที่นั่นเป็นยังไงกันครับปะตรงเนี้ย นะครับก็เป็นเส้นทางจากจุดที่พบไหเมื่อกี้นะครับก็ไกลก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะนะครับก็มาอีกอีกทอดหนึ่งครับเนี่ยครับจากตรงที่เรามองเห็นนะครับ อ๋อมันมันก็น่าจะมันก็เดินถึงอยู่นะครับแต่ว่า อืม อยากไม่อยากจะเดินนะมันร้อนนะครับก็มาดูเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามองเห็นเห็นนะครับก็น่าจะเดินถึงกันอยู่นะใกล้กันอยู่นะครับเป็นสองจุดนะครับแต่จุดจุดทางนู้นอ่ะก็ชาวบ้านเยอะนะครับก็ชาวบ้านเยอะเพราะว่าเมื่อคืนมีทำพิธีส่งนะแต่ว่าจุดตรงเนี้ยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความสมบูรณ์ของไหตรงจุดนี้เพราะว่าเขายังไม่จุดนะเพราะเขายังล้อมผ้าสีแดงไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เธอไปนู่นหน่อยก็ได้พี่ นี่ครับก็ถึงจุดที่อีกจุดหนึ่งที่เขาว่าพบกันนะครับเป็นไห นะครับเป็นไหนะคุณ ตากับคุณยายก็กำลังมาทำอะไรขอโชคขอลาภกันอยู่นะมั่งนี่ โอ้ ตามาขอโชคขอลาภมาตา
ตามมานั่งดู
มานั่งดู อ๋อโอ้ยไหใหญ่ตัวนี้
โครงกระดูก
ใหญ่เลยนะครับ
นี่โครงกระดูกอยู่นี่โครงกระดูก
มีโครงกระดูกด้วย
นี่
มีโครงกระดูกข้างในนะหรือโครงกระดูกข้างนอก
ที่มันแตกแตกไป
อ๋อแตกๆนะมองไปขาวๆเนาะโครงกระดูก
มัน
โอ
ว่าเขาว่าเขาเขาได้ในตรงก้นอยู่ข้างล่าง
้ โอ้
เออพ่อเพี้ยนไอ้คนไอ้เจ้าหนู
ขอลงไปดูใกล้ๆหน่อย
อ่าเพลงก็
ลงไป
อ่าเพลงก็มันเพลงเนาะ
อ่ะเพลงกับเพลงเนาะยายนี่ตาเนาะ
ก็มันเมียน นี่ไหม
บัดเลยเนาะ
เออสนาบก็เงือบมาเลยในก็คนเจ้ากี่
ណា មកជួយ កូនជួយ ចៅเด้ อ
ตาเยกี่พ่อเอ้ยเคย
ขอឲ្យ មកយើងឃើញ
เออกูเจ้าเคย
อืม
นั่นน่ะ
เจริญเนี่ยเนาะไม่ใหญ่เนาะเยอะ
นี่กีฬาเตะเคยได้ที่ยีสักเลย
เจริญ
เยอะเหมือนกันนะ
นายกุศลตรงนี้เนี่ย
อ๋อขุดสระตรงนี้เจอเยอะมาตา
เป็นชิ้นๆเลย
เป็นชิ้นๆเลยแถวเนี้ย โอ้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาตรวจสอบเนาะยังไม่มามีใครมาดูเนาะยาย ยายยายจะขอหวยบ่ยาย
ยัง ยายก็เอาทุกอย่างเลย
ยายเอาทุกอย่าง
อยากดูด้วยนี่เพิ่งมาดูกับเขารอบนี้แหละ
อ๋อยายอยู่บ้านไหนนี่
ยายอยู่บ้านแถวนู้น
ฮะ
บ้านยางแหละ
อยู่บ้านยาง
จ้าอันนี้
ได้ข่าวก็เลยมา
จ้าได้ข่าวก็เลยมาดู
เอาเดี๋ยวยายจะดู
มาดูก็เห็นจริง ๆ เลยนี่
เห็นจริงๆ
อืมเห็นไหจริง ๆ เลยเห็นโครงกระดูกด้วยหนู
มันมัน
ขาวๆเลย
มี
มันสอง
โอ้โน
โครงกระ
สามนี่เนาะมันสองชั้น
โอ้นั่นโครงกระดูกนะครับผมเห็นกระดูกแล้วครับ
เนาะ
จ้าลุงกระดูก
กระดูก
เออนั่นแหละ
อ่านี่กระดูก
นั่นคือดูพวกเขาอะไร
โอ้เออเออเออเมนไอ้นี่หัวเข่าเมนแน่นอนนี่นี่
เป็นโครงกระดูกบ่ยาย
เออกระดูกแน่นอน
โอ้เป็นกระดูกคนเลยเนาะ
ที่มือ เนี่ยบอลจุกวงเวียน
บอลจะกวงก็คือหัวเข่า
นอน
หัว
นะ
หัวเข่า
เข่าเนาะ
เออ
จ้าจ้า
ตรงโซนหัวเข่าเนาะ
จ้า นี่
โอ้ยายยาย
มือเจริญนะหนูหนู
เยอะแยะเลยเนาะยายเนาะ
เยอะแยะเลยหนู
ขออนุญาตเด้อตายายตรง
จ้า
อืมตายาย
นี้เด้อนะครับลูกหลาน
เนาะ
ตรงนี้
มาก็อย่าหาว่า
คนเจ้าจำเคยจองเด้ง
เจ้าจองคืน
อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
เนาะ
เนาะ
มาไม่ได้มาลบหลู่นะครับ
เมตตามุนลาบลวงเตมุสมมือ
เรียบเลยว่าได้
อ่า
ไปเลือก
เออ
จำมือจองเคยจองเด้งขอโชค
มาขอโชคขอลาภ เนาะ
อืม
ขอลาบเลยเนาะอยากรู้
อยากรู้ว่าตรงนี้เขามีอะไรนะครับ
อืม
นี่ครับคือไหตรงนี้มีกระดูกนะฮะอยู่ คาดการณ์ว่าน่าจะมีการ สมัยแต่ก่อน
โกนเลย
เนาะ
แต่
สมัยแต่ก่อน
สมัยแต่ก่อนเลย
สภาพให้รู้ว่า
ก็จะมีกระดูก
อืม
นะครับอยู่ข้างในก็จะมี ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นท่อนแขน
ท่อนแขนท่อนขาเนี่ยแหละท่อนแขนท่อนขาเนี่ยแข้ง
แข้ง แข้งเขาเรียกว่าแข้ง เนาะหน้าแข้ง
แข้งหน้าแข้งยาวๆอย่างนี้
อืมทำไมถึงมีกระดูกได้ เนาะเราก็เป็นจุดน่า อ่าสนใจอีกหนึ่งจุดนะครับ
ตัว ครับ ตัวตัวนี้ก็ยังยังไม่ไม่เอาขึ้นนะฮะ
อืม
เอา
เนี่ย
เอาขึ้นมันก็แตกเหมือนทำแบะได้หนอมีคุยใจใจที่เลือกโมแบะก็ได้ไปเนาะ
เป็นช่วงกลางวันนะครับ
อืม
โอ้แล้วยายได้เลขอะไรยังยาย
ยังเลยจ้ะ
ยายจะดูยังไงได้เลขยังไงเนาะ
ยายยังไม่รู้เดี๋ยวขอให้ไปบอกในฝัน
อ๋อยายจะให้ไปขอในบอกใน
ยาย
ขอ
บอก
ฝัน
จะ
ในฝัน
ยายจะ
จะให้
อืม
ลูบๆคลำๆดู
ยายคนนี้แค่บอกว่าจะไปบอกในฝัน
ขอให้แกไปบอกในฝัน
ฝันวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ครับยาย
วันคืนนี้แหละ
อ๋อฝันคืนนี้แล้วทำยังไงผมจะรู้ว่าเลขอะไรคุณยาย
ยายจะลงวันที่หนึ่งพอดีเลย อีจะไปยากอะไร
ก็ไปตามหาที่บ้านยาย
ไปตามหาที่บ้านเลยเนาะ
ยายบ้านไหน
บ้านยางเลย
บ้านยาง
จ้ะ
อ๋อบ้านยาง
อื ม
เสาะเยียง
สระเอียงกุบรัว
อ่า กกรัว
อันนี้มือตัวทุ่มอย่างไหม
ทมไอ้นี่
ท้องเงิน
ทุ่มใหญ่มากเลยอันนี้ใหญ่มาก
ทมนี่มัน นี่มันนี่ ปิดรูยังหน้ายังมันมีสองชั้น
อืม อืม
ไหเนี่ยถ้าโดยสันนิษฐานมาแล้ว
มันมันเป็นไหหรือเป็นโอ่ง
เป็นโอ่งเลยมั้งนี่
มันมันก็เหมือนแจกันนะมันเหมือนเหมือนไหแจกันนะ
ถ้าให้ สมัยแต่ก่อนเนาะ
อ่า
มันมันจะมีอยู่สามชั้นถ้าผมจำเลย
มีปากมีปากปากบานน่ะเขาเป็นแบบแบบไหปากบานเนาะ
ประมาณนี้แหละ
เนาะเนี่ยมันเป็นเหมือนน้ำเต้า
แต่ จ้าจ้า
เนี่ยฝาปิดเหมือนน้ำเต้า
อ๋อนี้ฝา
ประมาณประมาณอย่างนี้แหละ
ผมว่ามันเป็นลักษณะการวิเคราะห์ของผมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น
อ๋ออันนั้นอยู่ข้างล่าง
อ่าไหไว้สมบัติหรือไว้อ่า กระดูก
สมบัติไม่มีโครงกระดูกเลย
แต่ทำไมมีโครงกระดูก
เนาะ
แต่มันมีเรื่องเล่าที่ว่า อ่า คนคนเนี้ย เอาไหเนี่ยมา
สอซับ
ครับ เอาไหเนี่ยมาเพื่อที่จะข้ามบ่อน้ำเนี่ย แล้วก็โดนน้ำซัดนะครับ โดนน้ำซัดมา แล้วก็เสียเสียชีวิตพร้อมกันกับไห
รวมกับไฮ
พร้อมกับไหนะครับ ก็เป็นโครงกระดูกที่เห็น ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในไหก็ได้นะครับ อาจจะเป็นโครงกระดูกที่อยู่นอกไหนะครับ เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่นิมิตนะครับ เป็นเรื่องที่นิมิตที่ผมได้ได้ได้ฟังข่าวจากอ่าจาก ครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่ได้โทรไปคุยกันนะครับ แล้วก็บอกว่า ไหเนี่ย มันเป็นคนที่ที่เห็นเป็นกระดูกอะก็คืออยู่ข้างนอกนะครับ ก็อยู่แบบกอดไหอะที่จะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแต่มันจะมีสมบัติอยู่ มีไหที่เป็นสมบัติอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะจะเจอหรือไม่เจอจะจริงหรือไม่จริงนะครับ เรื่องราวเนี้ยก็คือเราแค่แค่ได้ฟังมา แล้วก็มามามาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไหนะครับที่นี่ที่ ที่นี่ที่จุดนี้ก็มีด้วยกันสองไหแล้วก็มีชาวบ้านบอกว่า
อ่างลำโพก
ตรงจุดอ่างอ่างลำโพกเนาะอ่างลำโพกก็มีคนหลายคนนะครับที่เห็นไหตรงจุดนี้ แต่จุดเนี้ยเห็นไหก่อนจุดนั้น แต่จุดนั้นคือได้เอาหมอหมอมาหมอครูมาดูมาทรงแล้วนะครับ แต่จุดเนี้ยยังไม่ได้เอามา แต่ยังมีอีกหลายหลายไหมากนะครับมีอีกหลายไหมาก ที่เราจะนี่ เดี๋ยวเรามารอติดตามที่นี่เรื่องราวของที่นี่กันอีกแล้วแล้วกันนะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินก็ขอเดินทางนะครับไปที่อื่นนะครับ ขอบคุณคุณแม่ที่อยู่ที่นี่โอ้เกะกะมากเลยแม่ ขอบคุณคุณแม่ ขอบคุณคุณยายนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณคุณตาที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ได้โชคเดี๋ยว
อ่า
ไปบอก
ก็ขอให้ได้โชคเนาะนะครับ ที่นี่นะครับ
มันเป็นอะไรตัวนั้นอ๋อได้เลข ผมเห็นเป็นเลขนะ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลาย ๆ คนนะครับ ก็บังเป็นเหตุบังเอิญนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เห็นก่อนที่จุดที่ผมมาก่อนหน้านี้นะเป็นจุดที่ เห็นก่อนที่ผมมาก่อนหน้านี้ แต่จุดนี้ไม่ได้ขุดไม่ได้ทำพิธีอะไร ปล่อยไว้ที่จะอาจจะเป็นการว่ารอคนมาขุดรอคนมาตรวจสอบก็ได้เนาะนะครับ แล้วไอ้จุดอีกจุดหนึ่งก็คือชาวบ้านก็พากันขุดกันเองนะครับ แล้วก็ อ่าพากันขุดหานะครับเพื่อเพื่อที่จะหาโชคหาลาภเมื่อคืนก็ได้ทำพิธีการอ่าเอาร่างทรงมาขอตัวเลขแล้วเหลือจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามว่าที่นี่เหตุการณ์ที่นี่จะมีอะไรต่อไปนะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand นะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็มาติดตามว่า มีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ วันๆก็จะหาเรื่องราวมาฝากท่านผู้ชมให้ดูให้ติดตามให้เป็นวาไรตี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบ ถ้าคนชอบเรื่องด้านตัวเลขก็จะหาเรื่องตัวเลขมาฝากนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบนะครับก็ดูเป็นวาไรตี้แล้วกันเนาะว่าผมมาทำอะไรบ้าง มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ไหนบ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมรายการของเรานะครับสวัสดีครับผมพี่
เห็นว่า
ยายบอก
บอกว่าแปดสี่นี่ขนลุกเลย
ยายบอกว่าเห็นเป็ดสี
อะไรเนี่ยกระโดดลงตรงนี้
อืม โอ้ยายก็
อ่ะนี่ครับคุณยายไม่ต้องรอฝันแล้ว
ไม่ฝันแล้วยายเห็น
ตอนแรกว่าจะไปฝันเอาเย็นนี้นะฮะ
อ้าวไม่ฝันแล้วนะยาย
ไม่ฝันแล้วได้แล้ว
ยายได้อะไรยายดังๆหน่อยสิ
แปดสี่
เอาใหม่สิ
แปดสี่
โอ้โหขอบคุณคุณยายมากแปดสี่นะที่คุณยายเห็นนะครับ
นี่ก็คือตรงนี้โอ้เลย
ขอบคุณ นะครับขอบคุณมากๆเลย
เลยจะบ้าไหมเนี่ย
หนาไม่ยินมีโทรศัพท์
เฮโทรศัพท์อยู่มือผมเคย
บอก
ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
โยบไกลมาฟัง
เหมือนเดิมไม่ไกลไม่
ไม่ไกลตัวเลข
อะไรนะสี่สอง
ไกลเหมือนเดิมเลยเลยกัน
เพราะว่าไอไอไอสองนั้นน่ะเห็นไหมเนี่ย ถ้ามองไปเนี่ยมันมีสองมีห้าไกลๆจะมีแต่สี่ในชัด
นู่นนู่นตาตา ตาแบบแบบมันนี่ก็ตายมบุมุมังแดงมังมังอ่ะนู่นเต้เต้
ตาเบเบบอกกันไหน บอกกันไหนบอกกันไหน
อยู่เลยบ่ได้เมื่อได้รูปนี่บ่ได้ปีนี่
เต้ เต้เนี่ยเขา
โอเค
คอเตี้ยสองทีเนาะ
เออได้นู่นไงเออจ้าลมเลยไม่รู้
อืม
มองเลย
นาเลยโอ้ยอ่ะ
อัน
ชุดชุด
จันรังก็ไปตรังเลยลื้อลื้อกบาลเลยลื้อ จ้อไห้จ้อไห้
ดูแต่ไกลเลยเนาะเรา
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นอย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว
ตีขั้น
เห็นเป็นเลขอะไรยาย ยังเห็นตัวเดิมไหม
ยายมองไม่ชัด
ยายมองไม่ชัด
ไม่ได้ใช้
เพราะตา
ชัด